หลวงพ่อรวยแต่ผมไม่รวยหลวงพ่อทอง
นั่งลงข้างล่าง นั่งนั่งลงได้ไหมคะ
เรียนเชิญเสี่ยก๊อฟลพบุรีครับได้ถ่ายชุดที่หนึ่งครับ ภาพวัตถุมงคลชุดที่หนึ่งก่อนครับ ถ่ายรูปเดียวก่อนก็ได้เสียนั่งก่อนก็ได้อ่านั่งรูปเดียวก่อนครับ
โหแต่เสียสูงว่ะ
เฮียเฮียเข้าไปไหม
เสียพับเพียบเลยได้ไหม
เฮียแจ็คเข้าไปพร้อมกับเสี่ยก๊อฟเลย
ทำทำตัวแบนๆหน่อย
เออ
อ่า
ได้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 
ครับได้ได้ได้โอเคครับ
เอาเอารูปอะไรไหมข้างหลังอะข้างหลังยืน
ครับก็เดี๋ยวทีละกล้องก็ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาทีละภาพก่อนไหมเออนี่ก่อนไหม
เอาเหรอ
ครับตอนนี้ลำดับนี้ก็เป็นการถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวรูป
ของพระเกจิคณาจารย์นะครับ
ขีดถ่ายยัง
หลวงพ่อรวยนะครับอัคคสาโรนะครับ หลวงพ่อทองวิสุทธิ
พี่พักดีรูปเข้าด้านไหนได้
ทาสีโลนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ
ด้านหลังหรือด้านข้างด้านหลังได้ไหม
เตชะธรรมโมวัดบ้านอ้อนะครับก็ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
ถือด้านหลังหลวงพ่อเลยพี่เสือถือด้านหลังเลยครับยกภาพสูงๆขึ้น
ในการปลูกเสกพระกิ่งนะครับ
อ่ะ สูงอีกนิดนึงครับ
รุ่น
พี่พักดีนี่ดูดูดูพี่คนนี้ยืนไอ้น้องคนนั้น
รวยเงินทอง นะครับ
มองพี่คนนี้
นะครับหลวง
ชิดกดอยู่เหรอ
วางรูปหนึ่งลูกอะไรถือไม่ไหวคนอื่นถือบ้าง
หลวงพ่อรวยอาคาสาโรนะครับ หรือพระครู
อ่าเหลือเล็กก่อน
สุขุมธรรมธาดานะครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ หรือพระครูวิสุทธิวิทยาคมนะครับ
เอารูปพระพรหมมาเดี๋ยวผมถือให้
หลวงพ่อเงินนะครับ เตชะธรรมโมนะครับหรือพระครูสารธรรมพินิจนะครับวัดบ้านอ้อนะครับ
เดี๋ยวเช่ารูปนี้กลับบ้านเลย
ถือว่าครั้งนี้เราได้เห็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
เดี๋ยวน้อง
ก็บันทึก
ขอถอยหลังอีกนิดได้ไหมครับโอเคครับ
บันทึกเอาไว้นะครับในวันที่ 20อ่าในวันจันทร์ที่ 25 เมษายนพศ 2565 นะครับ
กาฟิวเอาตามหลังมามองกล้องนะครับมองกล้องนะครับลบลบ เดี๋ยวรบกวนหลวงพ่อ
ก็
เดี๋ยวนะ
คณะเจ้าภาพนะครับ
โอเค ครับหนึ่งสองสาม
ครับหลวงพ่อเงินเตชะธรรมโมนะครับ หลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยวิวิสุทธสีโลนะครับ ก็วันนี้อาจารย์นุชาก็มาทำข่าวร่วมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ นิ่งๆไว้ก่อนนะครับ นิ่งๆไว้ก่อนนะครับ กล้องไหนยังไม่ได้บอกเลยนะครับนะครับ ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับนะครับ ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
นะ
นะครับ
ก็แล้วแต่เอา
หมู่ก็ได้ครับหมู่เลย
รวมทีมเลยครับรวมทีมเสี่ยก๊อฟลพบุรีก่อนครับ
นะครับ รวมทีม
รวมทีมเสี่ยก๊อฟลพบุรีก่อนเลยครับ
ครับ
มาเร็วมาเร็ว
ที่ทีเดียวก็ได้พามหนูเอาเอาเอาหมู่รวมเลยทีเดียวจะได้จบเดี๋ยวจะได้พุทธาภิเษกเลยอ่า
รวมหมดเลยครับ รวมวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดหลวงพ่อทองด้วยครับ ท่านใดจะมาร่วมถ่ายรูปนะครับ
อ่าเชิญเลยครับ นะครับ ก็ ก็จะได้เห็นนะครับ ก็จะได้เห็นทีมงานนักสร้างนะครับก๊อฟลุลีนะครับ แจ็คเมืองเกจิพิตต้านะครับพิตต้าเมืองเกจินะครับ ผมก็จะติดเรียกเพตตี้อยู่อยู่เรื่อยนะครับ
เสียบังวะบังหลวงพ่อ
อ่านะฮะก็เราเราก็จะเห็นคณะคตากันนะครับ
ต่ำต่ำเมื่อกี้สวยละเออ
ก็สายหลวงพ่อพัดนะครับสายหลวงพ่อสองสายหลวงพ่อทองสายหลวงพ่อรวยวันนี้ก็นะครับ
ต่ำต่ำเมื่อกี้สวยละ
รวมสามสาย
เอาเดี๋ยวก็มามา
นะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ หาได้ยากนะครับ ถ่ายไปเยอะๆเลยนะครับ ถ่ายไปเยอะนะครับ ครับ เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับนะครับ ได้เก็บภาพประวัติศาสตร์เอาไว้ในวงการพระเครื่องสายพระใหม่นะครับนะฮะได้ชื่นได้ชมกันในวันข้างหน้านะครับไว้
วิดีโอได้เลยครับ
ให้อนุชนคนรุ่นหลานได้ชมนะครับ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่าน ครับจะได้เริ่มพิธีนะครับเดี๋ยวจะได้สะดวก
ลำดับต่อไป ใครขอกราบนิมนต์พระเกจิขึ้นสู่ธรรมาสน์เพื่อนั่งปกพุทธาภิเษกพี่เฉยฝากลูกเข้าใน
ครับ ครับ อืม
เจ็ดสิบสามหลวงพ่อ หลวงพ่อทองอายุเจ็ดสิบสามแต่แกบอกชอบบอกสามสิบเจ็ดครับ
แปดสิบแปดแล้ว
อันนี้แปดสิบแปดแล้วฮะ
อืม
โอ้
นะครับ ท่านเมตตานะครับ หลวงพ่อทองท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ รับแขกนะครับ วันนี้รับแขกแขกไม่ไปท่านก็ไม่ขึ้นมานะครับ
นิมนต์ครับขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อรวยจะได้เข้าไปจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่หน้าพระประธานเป็นลำดับแรกนะครับ
นะฮะ ครับก็ขออนุญาตตัด
เสียก๊อฟเดินไปจุดส่งเทียนชนวนด้านหน้าเลยไปรอหลวงพ่อรวยเลยและหลวงพ่อทองแห่งวัดบ้านไร่หลวงพ่อเงินแห่งวัดบ้านอ้อ.
ตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ